จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นโค้งสุดท้ายหลักสิบล่างนะคะแนวทางในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำการคำนวณโค้งสุดท้ายนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับโค้งสุดท้ายเลขเด่นหลักสิบล่างของเรานะคะท่านผู้ชมขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักแสนนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามนะคะบวกหนึ่งบวกสามนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณโดยกันนะคะ หลักแสนนะคะเลขสอง สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกศูนย์ก็ได้สิบนะคะสิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามนะคะได้สี่สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่ศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างของเราในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสี่ผลรางวัลนะคะได้ออกสี่ศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าดูเลขเด่นเลขสี่นะคะเลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสี่ศูนย์ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลขห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่หก สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสี่หกเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะเลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสี่หก เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขเก้า เก้าบวกแปดนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะคะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขแปดและเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะแปดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งของหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดสี่ จากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกสี่นะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สี่บวกสามนะคะได้เจ็ด สำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดศูนย์ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามเลขสี่และเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกเจ็ดศูนย์ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลขสอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกสองนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกสามนะคะได้ห้าสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหนึ่งเก้า สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขสองและเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งเก้าจ้ะสำหรับตัวเลขเด่นเลขหนึ่งหลักสิบล่างในงวดนี้คืองวดวัน ในคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลักสิบล่างนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งเก้า สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของเรานะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างนะคะก็เป็นคำนวณเป็นการคำนวณโค้งสุดท้ายด้วยนะคะท่านผู้ชมทางเราจะจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนนะคะเลขแปด แปดบวกสองนะคะได้สิบ สิบบวกสี่นะคะสิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกสามนะคะได้แปดสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณโค้งสุดท้ายหลักสิบล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่เลขห้าและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบล่างโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะแนวทางในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ